อ่า หอยตดสวัสดีจ้า อืม อ่า ดูคลิปลูกสาวเป็นบางช่องใช่ไหม ร้อยพ่อพันแม่ครับพี่รันเราควบคุมคนทุกคนไม่ได้หรอก น้องดูพลถูกต้อง เราจะคอมเมนต์อะไรที่มันไม่เอ่อไม่โอเคเราก็จะไม่อ่านเออคอมเมนต์ที่จะทำให้แตกแยกหรือ หรือว่า อะไรก็แต่ก็จะไม่อ่านแล้วก็จะผ่าน เอาที่คอมเมนต์ที่เราสบายใจแล้วก็อ่าน อ่า ถูกต้องค่ะจับมือกันแน่นๆพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ล่ะตราบใดที่พวกเรายังยืนเออยืนเคียงข้างน้องไม่มีใครทำลายน้องได้ อยู่ที่คนดูแล ถูกต้อง เพราะฉะนั้นอยู่ที่คนดูแล พี่รันก็พี่รันก็ไปพิมพ์นะ พี่รันก็ไปพิมพ์ อยู่ในช่องอามาเดียวเออคนที่ว่า เอฟ ซี ลูกสาวชอบไปแซะสร้างประเด็นคลิปเมื่อคืน ดูแค่ลูกสาวเรา ถึงบอกก็พี่รันถึงบอกว่า เราเราเรารักใครเราก็เราก็มาเชียร์คนนั้น แล้วอย่าลืมว่าเด็กทุกคนเด็กเด็กที่อยู่น่ะ เด็กทุกคนที่อยู่ในองค์กรสาวน้อย ก็เป็นเด็กในองค์กร เป็นเด็กที่มีสัญญา อืม พี่รันถึงพูดอยู่เสมอว่า คือเราเราเราชอบเราก็เราก็ดูเราไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่าน แล้วเราเราเราพอเราไปชอบแล้วเรา เราเห็นคอมเมนต์อะไรที่มันไม่โอเค เราก็ไม่เข้าไปลงร่วมด้วย ไม่ไปร่วมด้วย เอออย่างช่องพี่รันเนี่ยเออพี่รันก็เหมือนกัน พี่รันไปดูดูทุกคลิปแหละ แต่พี่รันไม่หยิบเอามาจับมาเป็นประเด็น คือว่าของเราก็ไปแซะเขาของเขาก็มาแซะเรา เขาก็มาแซะเรา เราก็แซะเขา มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะ เออ มัน มัน มันมีแน่นอน พี่รันว่า เพราะมันเป็นวงสองและวงหนึ่ง และอยู่ในองค์กร และองค์กรเดียวกัน เอฟ ซี มันแตกกลุ่ม มันแตก มัน มัน เอฟ ซี ตอนนี้แตกแยก แตกเป็นกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งลำเพลินโชว์ อีกกลุ่มหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง อืม ขอบคุณกับแอดพรสวัสดีจ้าแอดพร แอดมั่งมี อ่า น้อง ดี เอ็น เอ คลิปไหนที่มีข้อมูลสุ่มเสี่ยงดราม่าผมจะเข้าไปอ่านเมมเพื่อเก็บข้อมูล อ่า พูดก็พูดนะ เมมนะเราไม่ค่อยสะแซะเขาหรอก ส่วนมากมีแต่เขาแซะมากกว่า อืม เออ นี่ นี่ นี่น้องแขก เราไม่ไปแซะเขา แต่มันมีกลุ่ม ตอนนี้มันมีกลุ่มหนึ่งมันตั้งมาเป็นกลุ่ม มัน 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 มันบอกว่ามันเป็นกลุ่มยืนหนึ่ง มันเป็นกลุ่ม เอฟ ซี ลูกสาวเราเนี่ย แล้วมันตั้งมาเป็นกลุ่มแล้วมันเข้าไปแซะไง เข้าไปแซะฝั่งนู้นไง เออ ทั้งฝั่งเราพี่รันเชื่อนะ เอฟ ซี ของลูกสาวเราและ เอฟ ซี สาวน้อยเนี่ย เขามีวุฒิภาวะ เออ เขาอายุมาก เขา เขามีสติ เขาไม่ทำลายลูกสาวเราแบบนี้แน่นอน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะแม่นิด อืม จริงๆ แต่มันตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อเพื่อให้เพื่อให้ เอฟ ซี ของ เอฟ ซี สายน้ำดีเนี่ย อืม ไปปะทะกับ เอฟ ซี กลุ่ม เอฟ ซี น้องใหม่ อืม เราก็เลยไม่รู้ไง ว่ามันมันเป็น เอฟ ซี จริง เอฟ ซี ปลอม บางคนก็เข้ามาปลอมตัวรักลูกสาวเห็นไหมคะปลอมตัวปลอมเข้ามารักลูกสาวเรานักรักลูกสาวเราหนา สุดท้ายมันก็แซะลูกสาวเรา น้องขนมหวานใบบุญสวัสดีจ้ะ น้องกันและกันรายงานตัวครับพี่รันเพิ่งตื่นเมื่อคืนหนักไปหน่อย <coughs> พี่รันก็เหมือนกันตอนนี้มีสาว อ่ะเห็นไหมอืม ถูกต้องน้องอรวรรณอ่า ก็วัดกันไปเลยว่า เอฟ ซี ใครมากกว่า เอฟ ซี ลูกสาวมากกว่า เอฟ ซี วงสองมาเป็นร้อยเท่าขอให้พวกเราเหนียวแน่นไม่ต้องกลัวอะไรอ่าคือไม่รู้จะตั้งพี่รันก็ไม่รู้อะนะว่าทำไมเราต้องมาเป็นศัตรูกันในเมื่อองค์กรเดียวกันเราก็เราเชียร์สาวน้อยและกลำเพลินโชว์ก็อยู่ในองค์กรสาวน้อย คือเราเราต้องไม่ชอบเป็นตัวบุคคลเราอย่าองค์กรเข้าเราอย่าเอาองค์กรเข้ามาร่วมสาเหตุอะไรที่ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับเด็กใหม่ซึ่งเด็กใหม่คนอื่นๆเขายังไม่พูดถึงน้องรันเออบอกเป็นข้อๆหน่อย <coughs> สำหรับพี่รันนี่ไม่มีอะไรอืมสำหรับพี่รันเนี่ยพี่รันไม่มีอะไรกับอ่ากับเด็กใหม่ไม่มีอะไรกับเด็กๆในองค์กรสาเหตุที่ไม่ชอบเด็กใหม่นี่ไงพี่รันถึงงงอ่ะก็เนี่ยขนาดพี่รันพี่รันก็ยังงงเลยว่าทำไมถึงไม่ชอบเด็กใหม่ก็พี่รันเนี่ยพี่รันเป็นเจ้าของเป็นคนทำข่าวเป็นคนขึ้นคุยเนี่ยเป็นคนขึ้นคุยกับเชียร์ลูกสาวเราเนี่ยน้องปิ๊กนิกสวัสดีจ้ะอืมนี่ไงพี่รันพี่รันก็ยังงงอยู่เนี่ยมึนมึนตึ๊บอยู่เนี่ยเนี่ยต้องถามต้องถามในหกร้อยกว่าท่านเนี่ยมีไหมที่คนที่ไม่ชอบเด็กใหม่อ่ะมีไหมเอาต้องถามต้องถาม เอฟ ซี แล้วล่ะอืมสำหรับตัวพี่รันพี่รันไม่ได้เกลียดอืมไม่ได้เกลียดแล้วก็ไม่ได้ผูกมัดมัดผูกพันอะไร เพราะพี่รันขึ้นช่องขึ้นก่อนแล้ว พี่รันโฟกัสไปที่ลูกสาว โฟกัสไปที่อุ๋งอิ๋ง โฟกัสไปที่น้องโจ เด็กทุกคนก็มาหางานทำมาสร้างรายได้ แต่จับประเด็นขึ้นมาว่ามาแข่งขัน มาแข่งขัน ก็ไม่รู้ว่าแข่งขันอะไร อืม มันตั้งขึ้นมาเพื่อทำให้คนที่ไม่รู้เข้าใจผิด เอฟ ซี ลูกสาว น้องดนุพล นี่ไงมันมี เอฟ ซี สายเสี้ยมสายปั่นสายแซะ เราถึงบอกว่าอย่าหลงกล อย่าหลงกลพวกนี้ อืม น้องมิ เออ น้องใช่เลย มันต้องมีปะทะอยู่แล้ว ถูก อ่า ขนาดกลุ่มปิดในเพจกับ พี่รันถึงต้องถามกลับว่า ในนี้มีใคร มีใคร มีใครไม่ชอบ อาถามก่อน เจ็ดร้อยกว่าท่านเนี่ย ที่อยู่ในนี้มีใครไม่ชอบเด็กใหม่มั้งไหมอ่าถาม ถาม เอา ตอนนี้ เอ่อ เจ้าของช่องต้องตั้งคำถามแล้ว เจ้าของช่องนี่ ไม่มีอะไรกับเด็ก อืม ไม่มีอะไรปัญหา ไม่มีปัญหาอะไรกับเด็ก ยิ่งเด็กในองค์กรแล้ว พี่รันยิ่งไม่อยาก ไม่อยากเข้าไปยุ่ง เพราะพี่รันทำช่องขึ้นมาเชียร์ลูกสาว เชียร์น้องโจ ที่พูดพูดกันคุยคุยกันเนี่ย ก็ เอฟ ซี ทั้งนั้น พอเปิดช่องขึ้นมาก็ เอฟ ซี เข้ามาคุยเข้ามาพูด ติเพื่อก่อ ไม่ใช่ติเพื่อทำลาย อืมน้องกิติคุณลูกสาวเราคิดดีทำดี เขาทำอะไรลูกสาวเราไม่ได้หรอก พี่สุทัศน์ น้องปิกนิก อืม อืม ไม่เกี่ยวกับเด็กพี่ อ่า น้องผักอีเลิศอ้วยหนอ ถูก อ่า ไม่เกี่ยวกับเด็ก มันเกี่ยวกับ เอฟ ซี ใช่ไหม คนประเภทนี้แผงตัวไม่นาน